เราต้องเข้าใจก่อนว่าความเห็นผิดกับมิจฉาอาชีพเป็นคนละเรื่อง เราทำอาชีพโดยสัตย์สุจริตแต่มีความเห็นผิดในอาชีพนั้นก็ได้ เช่นในอาชีพของกรุ๊ปทัวร์ของเราเนี่ยเราเรียกว่าพาคนเนี่ยไปเที่ยว ถ้าเรามีเจตนาแค่ไปเที่ยว จะสายมูเข้าไปมูเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา แต่เราแค่เกาะกระแสสายมู ช่วงนี้เป็นกระแสสายมูเราจะพาไปเที่ยวที่นี่นะ แต่เราก็อาจจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของสายมูทำพิธีกรรมเราแค่พาเขาไป ส่วนใครจะไปเป็น guest speaker อะไรเป็นเรื่องของเขาแล้วไม่เกี่ยวกับเรา หรือใครจะอยากจะเชิญอะไรไปหรือไปหา guest เอาเองก็ได้ แต่สุดท้ายแล้ว มันหลีกเลี่ยงการหา guest ได้ไหมล่ะ ไม่ได้ เพราะอะไรเราเป็นคนจัดทัวร์สายมูอ่ะแล้วจู่ๆจะให้เขาไปยืนงงโยยงหยกมึนมึนยืนงงในดงมูอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะทำยังไงอ่ะคำถามเราไม่มี อะไรอาจารย์ไม่มีสินแสไม่มีอะไรที่จะไปทำพิธีกรรมนำพิธีเขาสุดท้ายแล้วเราทำครั้งนั้นครั้งเดียวครั้งหน้าเขาไม่ประทับใจเขาไม่มาแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการในเวลาไปสายมูเนี่ยอาจารย์บอกวิธีการไม่ได้หรอกว่ามันต้องไปในแนวไหน แต่อาจารย์ให้แนวให้แถวไว้ว่า มันเดินสู่ความเห็นผิดยังไง คือมันไปแนะนำบอกกล่าวไปเชิญชวนคน ให้เข้ามาในกระแสของความเห็นผิด ไปเชิญเขามาไงเขาอยู่ของเขาดีๆอ่ะเขาไปมูเองก็ได้ แต่เราไปชวนเขามาไงมาเป็นหมู่คณะ ไปไหว้ตรงนั้นไปขอพรตรงนี้แล้วเราก็อวยไงอวยทริปตัวเองอ่ะว่ามันมีอาจารย์คนนี้อาจารย์คนนั้น วันนั้นอาจารย์จตุรงค์จงอาสา คุณใครวะไอชื่อนักข่าวชื่ออาร์ตเหรอ อาร์ตเอกรัตน์ก็อยู่ด้วยในวันนั้นเขาก็แฉอาจารย์จตุรงค์ขึ้นไมค์กับอาจารย์วันนั้นในไลฟ์สดคนตื่นคุยเขาบอกว่าเนี่ยอาจารย์จตุรงค์เนี่ยเป็นนักวิชาการทางพุทธศาสนาทำไมไปเป็น guest speaker ให้กับทัวร์สายมูเนี่ยไปทำพิธีอาจารย์จตุรงค์บอกว่าผมไปเฉยๆเขาให้ตังค์ก็ไป คือไปขึ้น banner เขาอะเพื่อให้มันมีว่ามีนักวิชาการทางศาสนาไปนะแต่ก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับที่ตีการสายมูเขาเขาจะไหว้ก็ปล่อยเขาไหว้ไปฉันยืนอยู่ห่างๆกันนะเขายืนอยู่ห่างๆอยู่ไกลๆเพราะว่าไม่ได้ไปไหว้กับเขาอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็ไปได้คือไปเอาตังค์ไงไปเอาตังค์แต่ไม่ได้ไปแนะนำอะไรเขาอะคือไปยืนเฉยๆอะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเพราะเราไม่ได้มีความเห็นผิดในเรื่องนี้ แต่คำถามคือถ้าเราไปเชิญชวนตั้งแต่แรกอะแล้วเราบอกว่าไอ้คนนี้ไปนะเป็นคนชื่อเสียงมีชื่อเสียงมากเลยเป็นหมอดูระดับประเทศ เป็นซินแสดังระดับประเทศ แล้วก็พาเขาไปสายมู อันนี้เกิดประเด็นละเกิดปัญหาละเพราะเราไปรวมตัวคนนะให้มีความเห็นผิดแทนที่เราจะรวมตัวคนที่มีความเห็นผิดเนี่ยมาเรียนรู้สิ่งที่ถูกต้อง แต่เรากลับไปให้เขาเรียนรู้ในสิ่งที่เป็นความเห็นผิด มันกลายเป็นเราก็ตาบอด ไปแนะนำวิธีการให้คนตาบอดอีกคนนึงเนี่ยเดินตามกันไป เรียกว่าตาบอดจูงตาบอดคนยังไม่เคยเห็นกับคนยังไม่เคยเห็นมาเจอกัน ก็นั่งมโนเพ้อพบไปว่าฉันอธิษฐานอ้อนวอนสิ่งนี้แล้วฉันจะได้ ฉันอธิษฐานอ้อนวอนสิ่งนี้แล้วจะประสบความสำเร็จ มันก็ไปกันใหญ่ทีนี้มันก็เกิดกลายเป็นความหลงผิดความเห็นผิด ติดกันไปคู่กันไปแบบ ไม่สามารถถอนออกตัวเนี้ยได้ มันก็ผิดซ้ำๆไงแทนที่เขาจะเข้าใจกลายเป็นผิดซ้ำๆถ้าเขาติดในทัวร์เราไปแล้วกลับมาจังหวะโบ๊ะบะกลับได้จริง ๆ ประสบความสำเร็จจริง ๆ ไปตามที่ขอไว้ครั้งหน้ามันจะมาไหมมาเห็นไหมมันก็มาจ่ายเงินเพื่อซื้ออะไรความสบายใจแบบความเห็นผิดของตัวเอง ก็เพิ่มเข้าไปอีก อาชีพเนี่ยมันไม่ผิดโดยอาชีพแต่เราจะมีวิบากในการพาคนตั้งมากมายเนี่ยไปเดินสู่ความเห็นผิด ไปเดินสู่การอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลมันจะลากตัวเนี่ยไป ในกามคุณของเราในตากระทบรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายเข้าไปสัมผัสนี่เรียกว่ากามคุณและกามคุณพวกนี้มันก็ไปติดในอะไรในนิวรณ์คือเครื่องขวางกั้นต่อความสงบของเรา และกามคุณเนี่ยคุณของกามเนี่ยมันไปกระทบปุ๊บมันก็พอใจไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง พอเวลามันพอใจไปหมดทุกอย่างเราก็หลงสยบมัวเมากับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยได้ปลื้มลงเลยได้ปลื้มเพลิดเพลินไปกับสิ่งเหล่านั้นตลอดไปในชีวิตของเราก็เดินออกจากความเห็นผิดไม่ได้ทีนี้มันมีวิบากไหมล่ะ เหมือนสมัยอาจารย์เป็นหมอดูอ่ะคิดว่ามันมีวิบากไหม มันต้องมีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้วิบากแต่เจตนาอาจารย์ดีไหมดีเจตนาอาจารย์ดีในการช่วยเหลือคนนะเพราะเราเห็นว่าเขาตกทุกข์ได้ยากลำบากเข็ญใจงั้นเราพยากรณ์อนาคตเขาหน่อยแล้วกันเราจะได้หาวิธีเขาช่วยแก้เขาในวิบากกรรมเราก็ไปสรรหาวิธีการนี่คนนี้ติดเรื่องทำแท้งดูดวงมานะดูดวงมาแล้ววันนี้ทำแท้งมาอดีตเคยทำแท้งมาต้องมาแก้ไขแบบนี้เราก็แนะนำวิธีการในการเดินออกจากความทุกข์ให้กับเขา ด้วยการให้เขาซื้อผลหมากรากไม้อย่างอาจารย์ทำมาก่อนไปซื้อนมมานะ36กล่อง เอาธูปมาดอกไม้มาเงิน200กี่บาทตามจำนวนวันเศษปัดเศษแต่ต้องมี200พ่วงหน้าเพราะค่าครูกูต้องมีกูต้องได้ตัวนี้แต่อี8บาทนะไม่กูไม่ซีเรียสกูซีเรียส200บาทข้างหน้านี่แต่มันเป็นกำลังวันเกิดไงเข้าใจไหม15 บาท8 บาทตามกำลังวันเกิดของแต่ละคนน่ะว่าแต่ละวันวันเกิดของใครเป็นยังไงเวลาทำบุญเอาเศษตัวไหนไปทำบุญอีเศษ8บาทจะ200เข้ากระเป๋ากูเข้าใจไหมเพราะอะไรมันเป็นการเลี้ยงชีพของเราไปเป็นค่าครูแต่หลังมา200ไม่พอแล้วต้องเป็น500 500เศษเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเพราะ200มันเศรษฐกิจเนาะมันเพิ่มขึ้นเราก็ต้องขยับเลเวลในรายได้เราเพิ่มขึ้นเพิ่มตัวเองเพิ่มตัวเองอีกแหละเพิ่มตามกำลังศรัทธาของคนศรัทธามากก็เพิ่มมากหน่อยศรัทธาน้อยก็ลดราคาให้ได้ไม่เป็นไรกันเองเดี๋ยวมันไม่ติดเราไง พอเราทำแบบนี้เราก็แนะนำวิธีกรรมเขาแล้วก็ให้เขาเตรียมของมาเสื้อผ้าเด็กผู้ชาย1ชุดเสื้อผ้าเด็กผู้หญิง1ชุดกล้วยน้ำว้า1หวีใน1หวีต้องมี16ลูก เนี่ยเราก็ทำพิธีกรรมแบบเนี้ยมีอะไรเหน็บเข้าไปติดรายชื่อเข้าไปเขียนคำอ้อนวอนขอร้องแล้วเราก็ทำพิธีสวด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 สะเดาะเคราะห์กับเขาว่าเทพเทวาจงมาเอาวิญญาณเด็กนี้กระชากจากไอ้คนนี้ไปนะจะได้ไม่มาต้องไปติดเวรติดกรรมกัน เนี่ยเป็นวิธีการสอนวิธีหนึ่งที่เราเข้าใจว่าไอ้คนคนเนี่ยจะรอดพ้นจากความทุกข์ในการที่เขาเนี่ยเคยไปทำแท้งมาได้ความเป็นจริงมันพ้นไหม ไม่พ้นถ้ามันทำแท้งตัวนี้เสร็จมันดูดวงกับเราสบายใจไหม สบายใจเรียบร้อยแล้วแต่หลังจากนั้นมาไปเจอหมอดูคนใหม่ แล้วหมอดูคนนั้นก็พยากรณ์มาเด็กนี่ติดทำแท้งมาทุกข์อีกไหมทุกข์อีกแล้วมันดูร้อยหมอดูหมอดูก็จะบอกมาว่ามันเคยทำแท้งมาจะแก้อีกครั้งกี่ครั้งก็ไม่สำเร็จสุดท้ายมันต้องแก้กี่ครั้ง100 ครั้งความทุกข์ในใจมันจบสิ้นไหม ไม่จบสิ้นมันต้องเตรียมของแก้อีกกี่ครั้ง100 ครั้งมันต้องหมดเงินอีกกี่บาท ไม่ใช่100 บาทนะ มันหมดอีกตั้งเยอะตั้งแยะซื้อของเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยกล้วยน้ำว้า16กล้วยน้ำว้า1หวี16ลูกไปหาเอานมวัวรสจืด16 36กล่อง หรือ16กล่องก็ได้เสื้อผ้าเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายอย่างละ1ชุดของเล่นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายอย่างละ1ชิ้นเงินอีกเป็นเงินกี่บาทแล้วแล้วระบุนี่นะของเล่นเนี่ยอยากซื้อให้ลูกตัวเองแบบไหนต้องซื้อแบบนั้นนะเสื้อผ้าต้องของดีของปราณีต ปรากฏไปไงหมดกี่พันนะ แล้วกี่ครั้งที่ต้องแก้แบบนี้อ่ะครั้งแรกไม่จบครั้งสองไม่จบครั้งสามไม่จบก็แก้ต่อไปเรื่อยคำถามคือมันแก้แต่เหตุปัจจัยภายนอกแต่มันเคยแก้ปัญหาในใจตัวเองไหม ไม่เคยการทำแท้งมันเป็นปัญหาภายนอกหรือเป็นปัญหาภายในใจ การทำแท้งที่จบไปแล้วอ่ะเป็นปัญหาภายนอกหรือภายใน ภายในใจถูกต้องป่ะไม่ใช่ภายในมดลูกนะไอ้ภายในมดลูกเนี่ยมันจบไปตั้งนานแล้วนะตั้งแต่วันที่เราทำแท้งแล้วเด็กมันออกไปแล้วมันหายแผลหายอะไรหายมันนั่นไอ้ภายในมดลูกมันจบไปตั้งนานแล้วแต่ปัจจุบันมันเป็นภายในใจแล้วมันเหลืออะไรมันเหลือความติดค้างว่าเราทำปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์หรือเปล่า เรากำลังทำลายชีวิตคนคนหนึ่งหรือเปล่าเรากำลังฆ่าคนคนหนึ่งคือเด็กที่เกิดในครรภ์มารดาเนี่ยเรากำลังทำลายชีวิตเขาอยู่ในปัจจุบันนี้ไหมนี่ต่างหากเป็นตัวสำคัญที่มันต้องแก้ในใจแต่เรากลับไปแก้ภายนอกด้วยการไปเอาข้าวของเครื่องใช้มาแก้แล้วก็บอกว่าเด็กเนี่ยกินอย่างอื่นไม่ได้อย่าไปทำกระป๋องสังฆทานนะเด็กมันจะกินได้มันต้องกินกล้วยน้ำว้าก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการมีกล้วยเด็กมันต้องกินนมนมพ่อนมแม่ก็เลยไปเอานมวัวนมควายมาให้มันกินสำหรับเด็กที่ตายไปแล้วเงี้ยเด็กแรกเกิดมันยังไม่โผล่หัวออกมาเลยอ่ะคำถามคือเอานมวัวไปให้มันกินมันจะกินได้กูตั้งคำถามแค่เนี้ย ใช่หรือเปล่าสุดท้ายมันกินไม่ได้อยู่ดีแต่เพราะเราไปหลงใหลได้ปลื้มกับสิ่งที่หมอดูร่างทรงเนี่ยแนะนำเรามาเพื่อทำพิธีกรรมในการแก้ละแก้ความทุกข์ในความไม่สบายใจของเราเองสมมุติอาจารย์ขอ อ้อนวอนร้องขอในวันนี้ ขอให้ในวันนี้ เนี่ยเจ้าของที่คนที่เชิญมาอาจารย์กรุ๊ปทัวร์เนี่ยสายมูเนี่ย ถ้าอาจารย์อ้อนวอนร้องขอเทพเทวาเสียสิทธิ์ว่าขอให้เขาจ่ายค่าตัวอาจารย์สัก100,000พอจะเป็นไปได้ไหม ได้ไหม เห็นไหมมันยากใช่ป่ะแต่ถ้าอาจารย์ขอเทพเทวาให้ดลใจเราเราคิดว่าได้ไหมเทพเทวาจะดลใจให้เราได้ไหม ไม่น่าได้เพราะอะไรมันไม่มีเงินในบัญชีไงประเด็น กำไรยังไม่ได้เห็นไหมเพราะอะไรต่อให้เทพเทวาจะดลใจให้มันแค่ไหนก็ตามให้มันเนี่ยพยายามหาเงินหาทองมาตอบสนองต่อการที่อาจารย์มาบรรยายธรรมแล้วตอบคืนอาจารย์เนี่ย100,000 บาทคำถามจะไปเอาเงินจากไหน มันไม่มีดังนั้นเวลาเราไปอ้อนวอนเขาเราร้องขอรอผลขอให้บริษัทจ่ายโบนัสให้เราปีนี้เท่านี้เท่านั้น แล้วปรากฏว่าคำถามมันจะได้ตามนั้นไหม อาจจะได้เพราะผลประกอบการปีนั้นมันดีแต่เราตื่นเต้นดีใจว่าโอ้โหเทพเทวาอวยพรสมความปรารถนาไปแก้บนดีกว่าแต่ความเป็นจริงเรารู้ผลกำไรในบริษัทนั้นไหม เราน่ะ เรารู้ไหมผลกำไรตัวเราเองพนักงานรู้ไหม เรารู้เหรอพนักงานมันไม่รู้ถูกต้องป่ะมันจะได้โบนัสเท่าไหร่มันก็ไม่รู้เพราะมันเป็นไปตามผลประกอบการขององค์กร แต่คำถามคือเวลาเราไปขอเราไม่รู้อยู่แล้วเป็นทุนเดิมใช่ไหมแต่คนที่รู้คือใคร เจ้าของมันรู้เจ้าของมันรู้ว่ากิจการมันเป็นเท่าไหร่มันจะจ่ายโบนัสเท่าไหร่เทพเทวารู้ไหม ไม่รู้เหมือนกันว่ารู้จริงหรือไม่รู้จริงรู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้แต่การอวยพรนั้นมีผลต่อเจ้าของบริษัทในการดลบันดาลไหม ไม่มีมันเป็นไปตามอะไร ยอดขายและคำถามยอดขายเนี่ยมันเพิ่งได้เดือนนี้เหรอ มันเพิ่งได้จากการอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลในเดือนนี้เหรอเปล่ามันได้มาแต่อะไรสะสมตั้งแต่เดือนต้นปีต้นปีจนมาถึงสิ้นปีแล้วมันได้ยอดผลประกอบการคำนวณรวมทั้งหมดในปีนี้จึงจ่ายเป็นเงินโบนัสแต่เวลาเราอ้อนวอนร้องขอโบนัสจะออกเราขอช่วงไหน ไตรมาสสุดท้ายถูกต้องมา3 เดือนสุดท้ายจะมาขอก่อนโบนัสออกเรารู้แล้วช่วงนี้โบนัสใกล้มาเป็นไงสันดานคนไทยหรือสันดานคนทั้งประเทศนิสัยทำงานเวลาใกล้สิ้นปีใกล้ปีประเมินเป็นไงโอ้โหทำงานหัวชนฝาเลยทุกอย่างสารพัดงัดวิธีการมาในการทำให้คนเห็นผลงานแต่ไม่ได้ขวนขวายทำตั้งแต่ต้นปี เพิ่งจะมาเร่งตัวเองตอนไหนตอนใกล้ประเมินผลงานมันทันไหมล่ะ มันไม่ทันไงเขาประเมินผลงานตั้งแต่ต้นปีจนมาท้ายปีเราจะมาเอาเร่ง speed เอาช่วงสุดท้ายเพราะหวังได้โบนัสสุดท้ายมันเป็นไปตามอะไร การกระทำของตัวเอง โบนัสอาจจะได้เท่ากันแต่เงินเดือนปรับเท่ากันไหม มันปรับตามผลงานถูกต้องไหมใครทำผลงานได้ดีประเมินกี่ขั้นกี่ตอนข้าราชการนี่เห็นชัดเจนเลย อย่างเงี้ยมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เราสร้างเหตุปัจจัยด้วยตัวเราเองไม่มีใครโดนบันดาลมันเกิดจากใครการกระทำ ชีวิตเรามีความทุกข์ใครเป็นคนทำตัวเองใช่ไหมมีเทพเทวาที่ไหนมาโดนบันดาลให้เราล่มจมมีไหม ไม่มี แล้วที่เรามีความสุขได้ทุกวันนี้ใครเป็นคนสร้างเหตุปัจจัย ตัวเรามีใครโดนบันดาลให้เรามีความสุขไหม ไม่มีคำถามถ้ามีเทพเทวาโดนบันดาลให้เรามีความสุขมีความทุกข์หรือเจ้ากรรมนายเวรทำให้เรามีความสุขมีความทุกข์เขาใช้อะไรเป็นเกณฑ์ ในการดลบันดาลให้เราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์อะไรเป็นเกณฑ์ ไม่มี ใครตอบได้อะมันเป็นเกณฑ์ตัวไหนอะดังนั้นมันไม่มีเกณฑ์แปลว่ามันไม่ถูกต้องตามหลักเหตุผลนี่ไงวิธีการตรวจสอบ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเจ้ากรรมนายเวรเอ้ยมันทำวิบากกรรมกันมามันก็ต้องจำได้แหละไอ้เจ้ากรรมนายเวรคนนั้นเนี่ยมันจำเราได้พอเวลามันจำเราเสร็จปุ๊บมันก็เลยมาตามเอาคืนเราในเวลานี้ คำถามคือเจ้ากรรมนายเวรคือใคร มันรู้จักกับเราตอนชาติไหนปีไหนวันเดือนปีเกิดอะไรรู้ไหมไม่รู้ชาติที่แล้วเกิดเป็นหมา ไปฟัดกันไปกัดกันชาตินี้เรามาเกิดเป็นคน อีเจ้ากรรมนายเวรเราชาติที่แล้วเป็นอะไร หมา แล้วมันจะมาตามกัดเราในชาตินี้ไหม คิดว่ามาได้ไหม แล้วมันจำได้ว่าหมาตัวไหนและอีหมาตัวไหนที่มาเกิดเป็นคนมันจำได้ไหม ไม่ได้อีด่างที่บ้านเราตายเวลามันไปเกิดรู้ไหมว่าตัวไหน ไม่รู้ก็มันไม่รู้ไงเพราะอะไรวิบากแห่งกรรมมันไม่มีใครสามารถเข้าไปประมาณกรรมได้ยกเว้นคนที่รู้การเกิดการตายเรียกว่ามีญาณอย่างรู้จุตูปปาตญาณมีญาณอย่างรู้การเกิดการตายของสัตว์ไม่ว่าจะอิทธิปาฏิหาริย์ตัวใดก็ตามอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์กฎกำหนดหมายรู้ในใจคนได้เห็นการเกิดการตายของสัตว์ได้ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามคำถามมันมีใครรู้อ่ะไม่มีแล้วไอ้เจ้ากรรมนายเวรเป็นใครอ่ะ ทำไมถึงรู้ได้ มีอิทธิปาฏิหาริย์เหรอเปล่าอ้าวแล้วมันจะมาส่งผลในการใช้ชีวิตได้ไงคนที่มีอิทธิปาฏิหาริย์ไม่ทำสันดานเลวสันดานชั่วนะ พระเจ้าบอกชัดเจนเลยว่า ในสมณพราหมณ์เหล่าอื่นในสมัยพุทธกาล นี่เอาแล้วกูจะยกตัวอย่างพระไตรปิฎกอีกแล้วกูจะพลาดอีกไหมเนี่ย ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยเขาพยายามสอนวิธีการไปเกิดเป็นพรหม จะสอนวิธีผู้สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยเขาสรรหาวิธีมากเลยว่าเขาจะสอนคนเนี่ยสำนักนั้นสมณพราหมณ์เหล่านั้นสมณพราหมณ์เหล่านี้พวกเวสสูตรอะไรต่างๆนานาที่เขาพยายามจะสอน คนต่างๆให้ไปสู่พรหม มี พวกพราหมณ์เนี่ยก็มาถามพระพุทธเจ้า ยังไม่ได้รู้จักพระพุทธเจ้าก็เลยมาถาม แล้วหนทางในการไปเกิดเป็นพรหมมันต้องเป็นยังไงก็มาถามพระพุทธเจ้าเราพระพุทธเจ้าก็ไล่ถามไปทีละประโยคถามไปทีละข้อถามไปทีละข้อถามไปทีละข้อ ว่าพราหมณ์เนี่ยเวลาที่พราหมณ์หรือสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยเขาจะสอนวิธีการเป็นพรหมมีใครบ้างเคยไปเห็นพรหมจริงๆเอาละสิตอบไม่ได้ไม่มีใครเคยไปเห็นเลยว่ามีใครบ้างเคยเห็นเป็นพรหมมีใครเห็นประจักษ์พยานบ้างว่าคนเหล่านี้สอนวิธีในการไปเกิดเป็นพรหมมีใครบ้างเคยเห็นพรหมตัวเป็นๆไม่มีใครตอบได้เลยทุกคนอึ้งกรรมการอึ้งทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้อึ้ง พราหมณ์ก็อึ้ง เพราะอะไรตัวเองไม่เคยเห็นพรหมจริงๆ ถามไปถามไปถามไปก็ไม่มีใครตอบได้ พระเจ้าเลยตั้งคำถามว่าแล้วจะมีใครเนี่ยสามารถให้หนทางในการเดินไปสู่เป็นพรหมได้จริงๆบ้างนอกจากเราผู้เป็นคนไปเห็นมาแล้วด้วยตนเอง ดังนั้นคนที่จะสามารถแนะนำบอกสอนบอกกล่าวอะไรก็แล้วแต่จะต้องเป็นคนที่ไปเห็นมาด้วยตาตนเองแล้วจึงสามารถบอกสอนบอกกล่าวได้ ยกเว้นเราบอกสอนบอกกล่าวตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเพราะพระองค์เป็นผู้ไปเห็นมาแล้ว จึงมาบอกสอนแก่เราเราจึงสามารถศรัทธาและเชื่อมั่นในพระองค์ได้ว่าพระองค์เป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานแล้วสามารถสอนแก่เราได้อย่างไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน แต่สมณพราหมณ์เหล่าอื่นไม่ว่าไล่ไปหาใครมันมีใครเจอไหมอ่ะมันไม่มีใครเคยเห็นพรหมสักคนอาจารย์ของอาจารย์ของพราหมณ์ผู้นั้นก็ไม่เคยเห็นพรหมดังนั้นแต่เขาจะสอนวิธีการเดินไปหาพรหมสอนได้ไหมย่อมไม่ได้เพราะไม่มีใครเลยเคยไปเห็นแต่พระพุทธเจ้าเราเคยไปเห็นมาหมดแล้วไล่ไปก็เจอพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าคือคนที่ไปเห็นแล้วสาวกของพระองค์ที่เป็นสาวกที่มีอิทธิปาฏิหาริย์ก็ไปเห็นพรหมแล้วแล้วพระองค์ก็ทรงสอนวิธีการไปเกิดเป็นพรหมด้วยการทำอะไรละนิวรณ์ห้า ละกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจกุกุจจาวิจิกิจฉาบุคคลใดละนิวรณ์ห้านี้ได้นั่นคือหนทางของการไปเกิดเป็นพรหม พรหมรูปภพกับอรูปภพ ไปเกิดตรงไหนก็ได้ถ้าละนิวรณ์ห้าได้แล้วตายในขณะนั้นไปเกิดเป็นพรหมกายิกา เป็นพรหมได้เลยเป็นพรหมระดับไหนก็ได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานนี่ก็เรียกว่าพรหมอากาสานัญจาวิญญาณัญจาอากินจัญญาเนวสัญญานาสัญญานี่ก็เรียกว่าพรหม ทั้งหมดนี้เรียกว่าพรหมคือคุณธรรมของการไปเกิดเป็นพรหมทั้งสิ้นคืออะไรต้องละนิวรณ์ห้าให้ได้ คำถามคือจะละนิวรณ์ห้ายังไงอ่ะ พระพุทธเจ้าเลยสอนอานาปานสติ คือการรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกมีสติจดจ่ออยู่ในอารมณ์อันเดียวจนกว่าจะละนิวรณ์5ทั้งตัวออกได้หมด5ตัวกามฉันทะความพอใจในกาม ทุกอย่างที่เรากำลังพอใจอยู่ทุกอย่างในกามในความพอใจที่ตาไปกระทบรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายเข้าไปสัมผัสเนี่ยเรียกว่าเขาเรียกว่าเข้าไปพอใจในกาม กามาคุณน่ะ ความเข้าไปคล้องไปติดไปเกี่ยวความไปโดนผูกไปโดนลังเอาไว้จากกามเหล่านี้ทั้งหลายนี่เรียกว่ากามมาคุณ5ตัวที่เข้าไปกระทบสัมผัสกับมันแล้วรู้สึกเพลินพอใจ ในขณะที่เรานั่งสมาธิอยู่แล้วมันเกิดอาการเหล่านี้ได้ เพลินพอใจเนี่ยต้องละให้ได้กามฉันทะ นิวรณ์ตัวแรกพยาบาทยังมีความโกรธความเกลียดความคาอาฆาตพยาบาทมาดร้ายความคับแค้นใจความไม่สบายกายไม่สบายใจเพราะใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยคิดนึกติดตึกถึงเขาตลอดเวลาว่าจะแก้แค้นยังไงจะทำลายทำร้ายทำอันตรายแก่มันยังไงดียังคิดอยู่ไหมถ้ายังคิดอยู่รีบละให้ไว 3. ถีนมิทะความสลดหดหู่ความง่วงเหงาหานอนความเสื่องเสื่องซึมซึม ยังมีอยู่ไหมนั่งสมาธิไปโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังโยกพร้อมๆกัน1 2 3 4ยังมีอยู่ไหมคำถามถ้ายังมีอยู่ยังโยกอยู่ยีบละให้เร็วการละตัวถีนมิทะละยังไงลุกไปเดินจงกรมก็ได้เปลี่ยนอิริยาบถก็ได้ไม่ใช่นั่งแช่อยู่ที่เดิม อุทธัจจกุกกุจจะความฟุ้งซ่านความรำคาญ คิดไม่หยุดไม่ถอยฟุ้งซ่านแล้วก็รำคาญว่าทำไมไม่หยุดคิดสักที รีบตัดความคิดตัวเองให้ได้โดยเอาสติกลับมาตั้งอยู่กายหรือลมหายใจ ตัวสุดท้ายคือวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยยังมีความลังเลสงสัยในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอยู่ไหมยังมีการลังเลสงสัยในสภาวะที่ตัวเองกำลังปฏิบัติอยู่ไหมว่าวิธีการที่ตัวเองปฏิบัติถูกหรือผิด เราปฏิบัติมาถูกปะวะใช่วิธีการหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่าทำยังไงดีว่าจะไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหนใครยังคิดนึกติดตึกอย่างนี้อยู่นะไม่มีทางที่จะดับนิวรณ์ห้าได้เพราะอะไรมันเป็นความเครื่องขวางกั้นต่อความสงบของเรา เพราะเวลามันขวางมันเป็นนิวรณ์มันเป็นเครื่องขวางก็เข้าสู่กระแสของความสงบไม่ได้ ใครทำคุณธรรม5อย่างนี้ได้เป็นคุณธรรมของความไปเกิดเป็นพรหมได้ คุณธรรมของการไปเกิดเป็นเทวดามีอะไรบ้างพรหมวิหาร4หรือไปเกิดเป็นพรหมก็ได้ คือพรหมวิหาร4เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอธิบายหลายที่แล้วไปฟังย้อนหลังเอา4อย่างนี้นี่ก็เป็นคุณสมบัติของการไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้หรือไปเกิดเป็นเทพนิกายใดนิกายหนึ่งก็ได้หรือไปเกิดเป็นพรหมก็ได้ พวกนี้เรียกว่าเหตุปัจจัยของการไปเกิดเป็นพรหมทั้งสิ้นเห็นไหมนี่คือหลักเหตุหลักเกณฑ์หลักการของการนำไปสู่ของการเกิดเป็นพรหม เนี่ยเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไรเวลาเราได้ยินได้ฟังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องนำไปปฏิบัติแก้ไขที่ตัวเองเนี่ยคือวิธีการแก้ไขความทุกข์แต่ไอ้มนุษย์ในโลกเรามันโดนความกลัวเข้าจู่โจมอ่ะ มันไม่รู้วิธีการแก้มันไม่รู้หลักสัจจะความจริงมันก็ไปหาที่พึ่งผิด ไปนั่งอ้อนวอนขอร้องขูดหวยรวยเบอร์กับกระโถนบ้างกับต้นไม้บ้าง กับจอมปลวกบ้างกับเสาหลักเมื่อบ้านหลักเมืองเสาอะไรนะ เสาไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้เสาตอหม้อ ไอ้ตอหม้อถนนนะมีอยู่ช่วงหนึ่งเห็นอยู่โอ้โหไปจุดธูปจุดเทียนขูดเอาดอกไม้ธูปเทียนไปนี่บ้านอาจารย์มีด้อมทุยแล้วนะตอนนี้ ไปขูดหวยกับควายก็ได้ เดี๋ยวกูจะเอายันไปเขียนควายแล้วเอาทองไปเปรียบพวงมาลัยสามสีไปคล้องเอาผ้าสามสีไปพัน กูจะเอาเป็นแบบเอาให้เป็นสายมูให้สุดไปเลยลองดูซิว่าใครจะไปขอแล้วได้เทพเทวาเดี๋ยวกูจะให้แอดมินหมีเนี่ยไปนั่งขายน้ำแดงให้แอดมินแหลมไปนั่งขายพวงมาลัยธูปเทียน ให้แต่ละคนแอดมินจะมาทำอาชีพอยู่ที่บ้านไม่ต้องทำอะไรแล้วนั่งใบ้หวยอย่างเดียวกูนั่งอยู่ในสำนักนั่งใบ้หวยอย่างเดียว งวดไหนถูกก็รอดไปงวดไหนไม่ถูกก็ว่ากันใหม่เดี๋ยวมันก็แห่กันมาเอง เนี่ยคือสายมูเพราะเรามีที่พึ่งผิดเราเลยไปพึ่งอะไรไปพึ่งเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปพึ่งหมอดูร่างทรงว่าใบ้หวยให้หน่อยเอาหวยให้หน่อยถ้ามันรู้ว่าหวยออกอะไร ถามจริงๆมันจะมีใครวะที่จะไปบอกวิธีการบอกเลขหวยอ่ะให้คนอื่นซื้อมันไม่ไปเหมาแผงลอตเตอรี่เองไม่ดีกว่าหรอวะมันไปหาเจ้ามือเองแล้วมันไปเล่นแบบหนักๆแพงๆเองไม่ดีกว่าแล้วถ้ามันรู้อ่ะคำถาม แต่เพราะมันไม่รู้ไง มันเลยใบ้ไปเรื่อยเปื่อยอะไรบ้างถูกบ้างผิดบ้างไปตามเหตุตามปัจจัยตัวเลขอ่ะมันเป็นอะไรที่มันจะสามารถเดินไปสู่ความเห็นผิดได้หมดที่เรา